สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโน้ตนะคะ ที่ปรึกษาการขายนิสสัน ช.เอราวัณนะคะสำหรับวันนี้นะคะ โน้ตจะมาแนะนำรถรุ่นที่ขายดีที่สุดเลยนะคะ All New Nissan Almera คันนี้ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เราใส่ชุดแต่งมาให้ครบเลยนะคะ ใช้เงินออกรถเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้เรามาดูว่า สามหมื่นเก้าพัน บาทได้อะไรบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่อันแรกเลยนะคะ ชุดสเกิร์ตด้านหน้านะคะเป็นขอบสีดำนะคะ แต่งดำเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น V นะคะ รุ่น V ไม่มีไฟตัดหมอกค่ะ มาพร้อมกับล้อนะคะ ล้อขอบ สิบเจ็ด นิ้วค่ะ ทำให้แบบว่าดูแบบซุ้มล้อเต็มมากยิ่งขึ้นนะคะ ลายล้อแม็กสีดำเงาค่ะ สเกิร์ตด้านข้างนะคะ อันนี้ค่ะ อัลโมติสนะคะ สเกิร์ตด้านล่างค่ะ เรียบไปกับขอบเลยนะคะ ไม่มีจุดอ้าเลยนะคะ นี่ค่ะ ล้อแม็กด้านหลังค่ะ น็อตล้อเป็นสีม่วง ลูกค้าสามารถเปลี่ยนสีได้ค่ะ ต่อมานะคะ สเกิร์ตด้านท้ายค่ะ สเกิร์ตด้านท้ายค่ะ เป็นท่อสามท่อนะคะ และมาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังค่ะ ที่เป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ ไม่เหมือนชุดแต่งอื่นๆค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ โน้ตแถมคิ้วกันศาสตร์ให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ คิ้วกันศาสตร์นิสสัน Almera ค่ะ และยังได้เบาะหนังด้วยนะคะ เบาะหนังคันนี้นะคะ เป็นสีดำด้ายแดงนะคะ สามารถเปลี่ยนสีได้เช่นกันค่ะ ตรงคอนโซลหน้านะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกสีได้ค่ะ แล้วแต่ลูกค้าชอบค่ะค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะได้ชุดแต่งครบแบบคันนี้นะคะ ติดต่อโน้ตมาด่วนๆเลยนะคะ สำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะ Almera Turbo นะคะ รุ่น V นะคะ ใช้เงินออกรถเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนงวดละ แปดพันหกร้อยหกสิบ บาทเท่านั้น ของแถมครบนะคะ อย่าลืมติดต่อโน้ตมานะคะ ขอบคุณค่ะ